ก็ได้เวลาแล้วนะครับ กำลังเตรียม นี่รถพระอาจารย์พลนะครับรถพระอาจารย์พลนะครับ ทรงพระเขาเรียกว่าไง นิมนต์นะครับนิมนต์
จะได้เวลา
อาจารย์พลเตรียม กลับวัดนะครับ ท่านสอนดีมากนะครับคำสอนท่าน
วันนี้ทหารจะเข้าเวรแทนพ่อใหญ่จิมมี่เหรอ
เข้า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 
โอเคจัดไปพ่อใหญ่จิมมี่จะได้นอนหลับ
เอาคือขี่ไปไกลใช่ กลับรถวะ กลับรถวะอาจารย์เข้าห้องน้ำอยู่ กำลังจะส่งอาจารย์นะครับเรามาส่งอาจารย์ อ๋อเพื่อนจะนิมนต์ไปนั่งร้านกาแฟก่อน
เพิ่นจะให้
เดี๋ยวนิมนต์ไปนั่งร้านกาแฟก่อนนะครับ ไปไหนต่อครับพี่ กลับวัดเลยนะครับ ที่มุกดาหารนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะนิมนต์ไป นั่งร้านกาแฟนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับ เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้ว พระอาจารย์เข้าห้องน้ำนะครับเสร็จแล้ว
เป็นพระเป็นพระสถาน ก็จะมีอาสมท่านอยู่ที่นั่นใครอยากเห็นพรุ่งนี้ว่าอาสมท่านเป็นยังไงก็ไปดู จะพาเขาไปดู
ครับ
ฝากไปนั่งให้เพื่อนจังหน่อย ออกทะเบียนรถหนุ่มทัศนชัยเลย
เดี๋ยวไปนั่งร้านกาแฟเพื่อความสิริมงคลนะครับ พระอาจารย์
ข้างคนก็จะเล่นหลาย อ๋อร้าน จัดจัดดูน่ารักก็น่าเข้าเนาะ
ของร้านไปไหนแล้ว อยู่นั่นเนี่ยว่าแม่อาจารย์
พุ่มดีอยู่เด้
ครับผม
เข้ามาเขาทักหมด
อาจารย์
มันเหมือน มันเหมือนสัมผัสนาคเหมือนกัน
ครับอาจารย์
ถ้ามีองค์นาคก็ดี มีเป็นรูปเป็นอะไรก็ดี เปิดบุญให้ สีหุ่งไปนาอยู่ดอก จะเดินรุ่งเรืองอยู่ อะไรนะร้าน
กาแฟกรอบๆครับกรอบๆครับ
ของเขาทำเป็นโลโก้ นกแก้วใช่ไหมอเมซอน
ไม่มีโลโก้ครับ
นะไม่หมายถึงถ้าเราทำเป็นโลโก้
ใช่ครับนกแก้วครับเมซอน
ทำเป็นเป็ดอ้าปากได้
อ๋อท่านแนะนำนะครับ
มันจะได้งาบกินอยู่ตลอด
ท่านพระอาจารย์แนะนำ
มาเยี่ยมร้าน
แหบอยู่ตลอดกินอยู่ตลอดเลย ทำเป็นเป็ดลูกเป็ดอ้าปาก
ไปได้ป่ะ
จะยิ่งกว่านกแก้วอีกแล้วเนี่ย
อืม
ก็
ยิ่งกว่านกแก้ว
ดักนะไง หนังการ์ตูนดังๆอ่ะ
ดักดัก
อืม
โดนัลดัก
ดักคอฟฟี่อืม
คล้ายดักคอฟฟี่
แต่ของเราอ้าปากอย่าไปเอาแบบนกแอร์นะนกแอร์ไม่ได้อ้าปากเนาะ
อาปาก
ครับ
อันนั้นก็เป็นเป็ดเนาะ
ครับ
อันนั้นเป็นนกเนาะ
นกครับ
เป็นนก เอาคือสีหุ่งอยู่ดอกบานเนี่ยยกอันนั้นซอยกันแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้เดินทางกลับ
ครับ
มันค่ำแล้วโชคดีโชคดีทุกคนเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยล้านให้ชนะรัฐบาลลาวไทยและฮานอย
อาจารย์หยอดมุกนะครับหยอดมุกหยอดมุกครับ
หยอดมุก หยอดมุกแบบไหน
<laughs> เมื่อกี้เนี่ยครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ครับชนะรัฐบาล <laughs>
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยล้านชนะรัฐบาลลาวไทยและฮานอยทุกท่านทุกคนเด้อ
ครับ
สาธ
เอ่อทุ
ุ
ครับอาจารย์ก็มา
มันเป็นเงินเทวดา
ครับ
เทวดา ป้าแตนอาจารย์กลับก่อนเด้อคราวนี้เด้อแต่นั่นแหละวันที่ยี่สิบสองค่อยเจอกัน เดี๋ยวกลับเทียนพี่อาจารย์มัน ได้ดูภูเขาด้วย
เหลือหนึ่งศูนย์เหลือหนึ่งศูนย์
สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์
เสื้อกกอก มายูทูบเบอร์
ครับพรุ่งนี้มาครับ เพราะอีกครั้งหนึ่ง ปั๊มเลยในยินดอกสังเกตยังไงว่าที่หน้า
พอแล้วครับเมื่อกี้อาจารย์เคาะหัวให้เรียบร้อยแล้ว
ได้สามรอบแล้ว
<laughs> ความสุขของทุกคนเนาะใช่ครับจากที่
ไอ้เสกผมนำผมนำ
เดี๋ยววันหลังทำพิธีใหญ่เอามาโหเรียวกองยาวมาถวายท่านด้วย
ก็ ลอง
มันหมานมันหมาน จ้า เงินเจ้าของบ่ซื้อก็ให้บอกผู้อื่นมันหมานเด้อ ให้ปากเฮงๆให้เป็นพญาผาเด้อปูเด้อ
นะครับขอโอกาสครับ วันนี้เป็นคนขายกาแฟครับกับหมูยอน้องนิวครับ คนทำหมูยอครับ
โดนไม้เท้าอาจารย์รู้สึกยังไง เดี๋ยวลองดูนะ สาธุสาธุอภิมัสมิงกายเกสะโรมนากาตันตตะโจมัสนะรปติมิจังมังหตยังยะตังโกมังตังตังปะตัสสะตังตัง ตังเดมังปุบังเสโตเมโกวะสวะสะอาตุสิงตังเยอะตังตังตังกินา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  อ่า ชาลิตินากินากาชาลิติชาลิตินาลิตินาชาตินาชาลิตินาชาลิติชาลิตินาลิตินาชาตินาชาลิ เมตัญจะสปรกสมิงมนัสสังภาวะเยอปริมนาปตังอปจตรยันจะอสัมปตังอภิรังอัสปตังจิตันจรังสินวาสยนวยตัสสุปตังเมตังปจิตยพมเมตังวารังธรรมหุจิติเจนะปะกัมมสิโรคานัสเนนะสัมโนสัพเพมุญเกตังปะตุขัพสยังเร อิติสา
อืม
สาธุ
แม่น เจ้าบ่ต้องซื้อ บอกอย่างเดียว
เป็นไงบ้าง วูบวาบวูบวาบไหม
มีคนสิไปนอนโฮมสเตย์
เพราะเราเป็นลูกหลาน
มาพี่
ท่านเป็นลูกหลานพญานาค
อ่า
อ่า เดี๋ยวเพื่อนจะเล่าให้ฟังหรอกว่าเพื่อนรู้สึกยังไง
ครับ ครับผมสาธุครับ
โอ้สาธุ
อ้าว
ใช่แล้ว
มีส่งมี บ่มีหมองนอนจะเอาไปนอนเลย โฮมสเตย์
สามคนบอก
เออสามคนแม่ลูก
อ๋อเยอะเยอะไม่ในห้องมีทาสีอะไร
ของของ
ไปดูไปดูก่อนก็ได้
เวลาลุงยี่สิบสองความกัน ครับ ผ่านแล้วแหละ
ครับ